เอาง่ายๆนะคะแรงบันดาลใจในการสร้างหนังเรื่องอวตารเนี่ยมันก็มาจากหลายอย่างผสมผสานกันค่ะคือทั้งจากนิยายไซไฟที่คาเมรอนเคยอ่านตอนเด็กนะคะแล้วก็เรื่องราวของมนุษย์ที่เดินทางไปยังโลกต่างดาวค่ะรวมไปถึงแนวคิดทางจิตวิญญาณนะคะและความเชื่อเรื่องธรรมชาติที่มีชีวิตค่ะซึ่งคาเมรอนนะคะเขาก็เคยพูดอีกนะคะว่า เขาเนี่ยรู้สึกไม่โอเคแล้วก็ไม่พอใจกับสิ่งที่มนุษย์เนี่ยทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะและการกดขี่ชนพื้นเมืองในประวัติศาสตร์โลกจริงค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะมันก็ผลักดันทำให้เกิดหนังเรื่องอวตารขึ้นมานะคะแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวของ Pandora และชาวนาวีในเรื่องอวตารนั่นเองค่ะและชื่อของอวตารนะคะก็ไม่ได้ถูกเลือกมาแบบเท่ๆอย่างเดียวเนาะแต่มันมีรากภาษามาจากภาษาสันสกฤตค่ะที่หมายถึงการที่จิตวิญญาณเข้าไปสถิตอยู่ในร่างใหม่นะคะซึ่งแนวคิดนี้นะคะก็กลายเป็นหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดค่ะตั้งแต่การเชื่อมจิตวิญญาณนะคะการใช้ร่างอวตารไปจนถึงตำนานและความเชื่อของชาวนาวีนั่นเองเนาะซึ่งอย่างที่รู้กันนะคะว่าทางผู้กำกับอย่างคุณเจมส์คาเมรอนนะคะก็ได้วางแผนหนังเรื่องอวตารเนี่ยให้เป็นจักรวาลขนาดใหญ่เนาะโดยเขาเนี่ยก็ได้ประกาศตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าเรื่องราวของ หนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ภาคด้วยกันค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงภาคที่ สาม อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ และในภาคที่ สาม นี้เองนะคะ นอกจากนักแสดงตัวตึงหรือว่านักแสดงชุดเดิมอย่างเจคซัลลี่นะคะที่รับบทโดยแซมวอร์ทิงตัน และเนทิรีนะคะที่รับบทโดยโซอีนะคะ เรายังจะได้เห็นนักแสดงเบอร์ใหญ่ๆ อย่างมิเชลโยมาร่วมทัพนะคะ และอูน่าแชปลินที่มารับบทเป็นตัวร้ายในภาคที่ สาม นั่นเองส่วนเรื่องงานภาพนะคะคือไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะจากที่จูไปดูมาเนาะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะคือมันสวยมากแล้วเขาทำภาพได้สมจริงมากเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆเลยค่ะทุกคนคือมันทั้งเปลือยไฟหิมะป่าลึกนะคะคือมันสวยมากๆละเอียดมากนะคะแล้วก็ทรงพลังยิ่งกว่าเดิมแน่นอนค่ะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปดูเลยนะคะคือหนังมันอาจจะนานหน่อยแต่ไม่ผิดหวังแน่นอน